แนะนำเคล็ดลับเรื่องเที่ยว เที่ยวยังไงให้มีเงินเหลือและก็ไม่เดือดร้อนเงินในกระเป๋ามากมาย เที่ยวแบบมีความสุขใครๆก็อยากเที่ยว วันนี้เราเที่ยวในประเทศเยอรมนีเมืองที่ชื่อว่ามินเดน อยู่รัฐทางภาคตะวันตกของประเทศเยอรมนีค่ะ จะคุยเรื่องการท่องเที่ยวในประเทศเยอรมนีหรือยุโรปคุณจะใช้วิธีเดียวกับเรารับรองว่าได้แน่นอน ค่าใช้จ่ายข้อแรกแน่นอนเรื่องการเดินทาง การเดินทางก็จะมีขึ้นรถ ขึ้นรถไฟ ขึ้นเครื่องบิน ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่เช่ารถ เน้นใช้รถส่วนตัวระหว่างการท่องเที่ยวนะคะ ข้อหนึ่งมาเริ่มกันที่ใช้รถส่วนตัวกันเลยค่ะ จะมีแอปสำหรับให้คุณดูว่าแต่ละปั๊มน้ำมันราคาค่าน้ำมันแต่ละปั๊มจะไม่เท่ากัน ให้คุณโหลดแอปเปรียบเทียบราคาน้ำมันแต่ละวันมาในมือถือแล้วดูว่าวันนี้คุณจะเติมน้ำมันในปั๊มไหนถ้าน้ำมันรถคุณหมดนะคะ เน้นย้ำว่าเวลาก็เป็นเวลาที่สำคัญ ราคาน้ำมันที่จะถูกลงให้เติมน้ำมันระหว่างเวลา ยี่สิบนาฬิกาขึ้นไปถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ ใช้วิธีที่เราใช้ประจำ เรายืนยันว่าประหยัดเงิน เทคนิคข้อสอง เรื่องเที่ยวยังไงให้มีเงินเหลือแล้วไปทริปต่อไปแบบสบายๆ เรื่องกินค่ะ ถ้าคุณไปเที่ยวแบบเราเราจะไปเที่ยวอย่างต่ำๆไม่ต่ำกว่า ห้า วัน ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ เจ็ด วัน เก้า วัน ข้อนี้ใช้ได้ทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ชีวิตประจำวันของคนที่อยู่ในเยอรมันหรือยุโรปนะคะ เวลาเราไปเที่ยวเราคงไม่ได้ทานอาหารที่ร้านอาหารสามมื้อ ทุกวันถ้าเราไปอย่างน้อยๆเจ็ดวันเก้าวันต้องมีมื้อใดมื้อหนึ่งที่ซื้อของจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาทานที่ที่ห้องหรือที่บ้านที่เราเช่าแบบ บี แอนด์ บี ถ้าไปซื้อของมาทานจากซูเปอร์มาร์เก็ตเช่นขนมปังเดี๋ยวนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขนมปังขาย มีขนมเค้กขาย มีอาหารเช้าขาย มีน้ำส้ม กาแฟแบบกระป๋องสำเร็จรูปมีทุกซูเปอร์มาร์เก็ต อันนี้ขอแนะนำถ้าเป็นอาหารเช้าถ้าไม่ได้จองอาหารเช้าที่โรงแรมนะคะ ซื้ออาหารเช้ามาจากซูเปอร์มาร์เก็ต ให้ไปซื้อก่อนที่ซูเปอร์มาร์เก็ตปิด หนึ่ง ชั่วโมง อย่างน้อยคุณไปเที่ยวมาจนเหนื่อยแล้วอีก หนึ่ง ชั่วโมงเผื่อไว้เพื่อไปซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนที่ซูเปอร์มาร์เก็ตปิด เวลานี้เป็นเวลาทองของการลดราคาของกินในซูเปอร์มาร์เก็ตที่ดีที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการประหยัดนำเงินไปเที่ยวไปกินอาหารกลางวันอาหารค่ำมื้อดีๆ มื้อต่อๆไปได้ลดอย่างน้อย ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ เพราะเราเที่ยวมานานเราเคยบอกไว้แล้วว่าเราเที่ยวมามากกว่า ยี่สิบเก้า ประเทศ ในเยอรมันนี่ก็ไปมามากกว่า ห้าสิบ เมืองแน่นอน จึงอยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆให้ทุกๆคนได้ได้ทราบ ถ้าใครหลายๆคนคิดว่า โอ๊ยจะมาเที่ยวทั้งทีทำไมจะต้องมานั่งประหยัดนู่นประหยัดนี่แล้วมันจะสนุกเหรอ ถ้าคุณคิดว่าประหยัดอีกนิดแล้วเผื่อไปต่อทริปต่อๆไป เรามีตังก็จริงแต่บางครั้ง เราใช้เงินเป็นมันก็เห็นเงินเหลือค่ะ ข้อสามประหยัดแน่นอนนี่เดือนสิงหาถ้าใครอยากเที่ยวยุโรปหรือเยอรมันในเดือนพฤศจิกาหรือธันวาจองตั้งแต่ตอนนี้นะคะ จองโรงแรม จองตั๋วเครื่องบิน จองตั๋วรถไฟ รถบัส ฟังคลิปนี้ปุ๊บจองปั๊บ เรายืนยันว่าคุณประหยัดไปอย่างต่ำๆ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวยังไงจะไปเที่ยวไหนอะไรเราจะถ่ายคลิปเรื่อยๆ แล้วก็ให้ทุกคนตามดูด้วยนะคะ ตามเชียร์เราด้วย ขอบคุณค่ะ